สบายดี <Bye. S 1> สวัยดีสวัสดีพี่เพฟสี่บทุกคนเดอ้อสวัยดีกันตอนเด็กพี่เพฟสี่ตอนทีไทยคิววิดีโอนี้ก็คือตอนสามทุ่มพีพเอฟสี่พีพีเพฟสี่ฮับสมคิววิดีโอนี้กันตอนจากโมงคอมเมนต์บอลลี่กับน้องปานเด้อเนาะคลิปนี้ก็ต้องขออภัยในความน่าสดพีพีเอฟสี่เพราะว่าใกล้สินอนละแต่ว่าลูกมาทายคิววิดีโอนี้โกนเนาะพี่เพฟสี่เนาะคลิปนี้สิมาถามความรู้ซึกของน้องปาน ว่าน้องปานไปไ่ยครั้งแรกนี่นะน้องรู้ซึกจังได้เนาะพี่พีเอฟสีเนาะแล้วก็เอฟีบอกว่ายักให้น้องปานอ่เว้าให้ฟังว่ายูท่ายูลาวกับยูถไายนี้ตั้งกันเด้ออีลาได้ไปเห็นแล้วนะเนาะแล้วก่อนที่สิไปฟัง ก่อนที่สิไปฟังน้องป่านวอาพพฟซี P P F C, น้องลี่เงซีมาแจ้งข่าวดีเลยเนาะเกี่ยวกับการเรียนพพฟซี P P F C, น้องลี่เองได้แจ้งไปว่ามืนะงเนี้ยฮานาุ้งลี่ฮันไปเสิ่งไปเส่งเขาอ่าไปสอบเขามหลาลัยลาวอเมริกาเราพพฟซีเนาะ, P P F C, นะละผลผลก็ออกมาละพพฟซี P P F C. มันซิมีอยู่อ่าถ้าถ้า มันจะเป็นส,สิ่งภาษาอังกฤษเพราะว่าเรียนเป็นอังกฤษเลยที่หนะาพี FC, นะ่เอฟซีเนาะแล้วเพื่อนจะให้ไปเสิง่งและวถ้าผู้ะไร่บได้ตามมาตรฐานของเพื่อนเพื่อนก็นจะให้เกียมภาษาก่อนนึ่งปีเนาะพีพเอฟซีเนาะเรียนคืออยู่ต่างประเทศเลยนึ่งปีหลังจากที่เรียนครบนึ่งปีแล้วก็จะมาสอบอีกถ้าสอบบ่ผ่านเพื่อนกับ,บอกให้เรียนที่นะาพี FC, นะ่เอฟซีเนาะ ลานุงลี่ชนะพีพีเอฟซีผลสอบออกมาแล้วปรากฏว่านุงลี่ได้ได้ได้ <c oughs> ปราปรกฏว,ว่าผ่านเนาะพีพีเนาะปรากฏว่าผ่านได้เรียนปีหนึ่งเลยบ่ได้เรียนเกียมภาษาเด้อพีพีเอฟซีด้อแล้วม้นนี่นาะนนุงลี่เองก็ไปอ่าไป่ไปจย ไปายค่าเทอมมาแล้วลวนะเนาะ PPFc เนาะไปใจค่าเทอมมาแล้วละแล้วลมือ้อนี้ก็ซีออนเพียเด้ PPFc เบ่งจากหน้าตานะเพราะว่าระว่างที่ไปจ่ายคาเทอมนะ่ะรถเพรถจากอีหางเพได้สู่รถซอกค่ะอันร้านแปงเนะาะซอกหาร้านแปงดบดธรรมดาคนเดียวเอื้อยบน้ไปน้องเลี้ยงไปเรียนเป็นลงทะเบียนคนเดียว PPFc แตนีลาไปกันที่ได้ผูอันยูคนลดสวยแล้ว,วแตก็ขี้วะบลเล็กกัยูกระซุกเป็นนำกันนั่นแหละแล้วมื้อนี้ก็ไปซื้อตีนซินมาละเป็นตีนซินนักศึกษา p p f c เพราะว่าอยู่ลาวหันเพิ่นที่ใจผ้าถุงในการไปเรียนเนาะอ่าวันนี้มาเข้าเรื่องของเฮากันทุกคนความหูซึกของน้องป่านเนาะอ่าน้องป่านได้ไปไทยครั้งแรกหูซึกยังเหลือบอสเอฟซี FC, ฝังเบิ้ง น้องปานซีเ่าให้สี่ฟังเด้อกนสิไปอันจังน้องปานแล้วก,ก็ติดตามน้องปานเด้อเดี๋ยวน้องปานซีมาเราให้ฟังความแตกต่างของประเทศไทยกับประเทศลาวเนาะตามความรู้สึกตามความรู้สึกของน้องปานแม่มันแตกต่างกันเรื่องราคาสิ้นสิ้นของเพราะว่าอยู่ไทยฮนมันทูกก่้นยู่ลาวกะ ชื่อหลายจริงบ่งเสียเงินเอาไปอ่าเอาไปเท่าไหร่ก็เอาไปพันนึงสองพันเอาไปสองพันเนาะน้องปานก็เหลือเงินหลายอยู่เด้อได้ยี่สิบบาทก็หลายอยู่ก็ไรไซส์พอได้นี่น่ะเมื่ออยู่ไทยมันเป็นจริงของที่ราคาถืกน้องปานเอาไปสองพันนี่น่ะ งกหนะได้หลายแหงเทเอาว่าเลยไปเที่ยวกอจะบมุดนะตีเป็นไงหรอจ๊ะล้ะกะอ่าผู้ผู้อันอันนั้นอันนั้นผู้อันขับรถนะกะไวขับขับไวและจิงหอดไว น้องปานมักก็อากาศอันน้องปานมักเปิดมเ้นเ <c oughs> ออม่นความคิดเห็นอนะความคิดเห็นตัวที่หนึ่งน้องปานเราแล้วความคิดเห็นตัวที่สองแม่นอ่าฮานเพอนีหนาสะอาดตลอดเวลาเมตดและกะอ่าให้ไปอ่าตักเจ้วเองแต่ว่า ยูหลาวนี่นะเพื่อนจะได้มีซอสให้ก็เลยโบได้ไปบีบซอสเอาเองมันก็โบได้สะใจบางครั้งก็มึดเนาะลาอยูหลาวนี่มันจะโบได้มีเ๊บซี่ให้กินเด้อค่ะจะมีเ๊บซี่นี่ต้องได้ซื้อเอาอันนี้คือยูเคเฟซีแมนแลวก็บเคเอฟซีนี่ก็ถือว่าแซบแหงเด้อแล้วก็มักฝีมือเพื่อนหลายเพราะว่า เพื่อนใจดีกับลูกค้านี่อ่ะตัวที่สามแม่นสินค้าอยู่ในอ่ะไอเต็กโลตัสโลตัสนั่นถึกบางอันกับประมาณสองสองร้อยขึ้นไปเนาะกะกก็ถึกอยู่ไหนแต่ว่าอยู่หล่านี่จะเป็นแสนขึ้นไปสมนี้อ่ะซีเมนอ่ะอะไรวะ ทางนี้นะดีดียอมรับเลยดีแห่งก้นยะูราอีแม่นอันที่ห้าอันที่ห้าคิดดูออกแล้วมธณะอันที่ห้ายัาง,อยางอีกหรือว่าคิดยังอีกหรือว่าบโบ,บมีละน่าจะคิดเบื้องก่อนสักแบบหนึ่งน่าจะคิดออกใดอยู่จ้า<ม>อ่าอ่า ยูยูไทยฮั่นมันจะมีรถง่ญ่รดใหง่ายแล้วก็มีทั่วเรียนหลายหลายมักสุดไปทางใดก็จะมีแต่ทั่วเรียนน่ะเป็นกองง่ายง่ยน้องปานก็มักอีกทั่วเรียนนี่น่ะเดี๋ยวถ้าอาทั่วเรียนสุดน้องปานก็สิได้กินแล้วอ,อันที่หกอันที่หกคิดก็นเนออันที่หกนี่น่ะมันจะมีหลายประเทศเออแม่ มีหลายอ่ะมีหลายอันโบน้ที่จะให้เที่ยวนะ่ะแต่ว่าต้องได้มีงบหลายอยู่เดอ้อ mm hmm. อันที่เจ็ดแม่นอ่ะเสื้อผ้าคือเสื้อผ้าของถือนี่นะมันจะเป็นของถึกทั้งนั้นบอกว่าจะเป็นตัวงามโบตัวตัวแบบโบางามโบกะราคาคือกันเบิร์ตแต่ว่าราคาที่เสื้องามกะลุดลื่นกันน้อยนึง mm hmm. และตัวต่อไปนะั่นก็คือ อันไหนแล้ว,วะคิดโอ้อกเลยนะตัวหนวะ <c oughs> แล้วก็มีคีบตุ๊ก,กตาเ <c oughs> ม่น้องปานมักคีบน้องปานมกคีบแต่รอดเลยถ้าจะได้คีบน,นี้น่าจะมืดเงินหลายเทๆอันที่เปดแม่นบ่ะอันทีิเปดแม่นอ่า ชนปึ้มนี่นะแบบมีแต้น้องปานนักน้องปานมากราแม่มีแต่ของที่น้องปานมากเบิดนี่น้องปานคือรายห้เอฟซีเบิ้งแล้วก็คือเป็นปึ้มที่พาให้น้องปานนี่เต็มหุบใดเพราะว่าน้องปานเต็มหัวคนบ๊อินเต็มต่างอันนี้บ๊อเป็่นจากน้อยเลยแล้วก็เต็มมือมือเป็น่นจังซีแท่งามเลยมือเปล่นจางซีนะ่ะ Mm. อันที่เก้าน่าจะมีสิบอันที่เก้าแม่นอ่าอ่าเครื่องขนาดมีหลายแหง mm. บอกเลยว่าน้องป่านมากสุดเครื่องงามงามอ่ามีของผู้เท่าได้ของผู้นุ่มได้ของผู้น้อยได้มีครบเบิดอันที่สิบอันที่สิบแม่ยังวะอ่าแต่ละสอบแต่ละมุมเนี่ยต้องมีก้มจนติดไว mm. ขมางแรกคือสร้างสังเกตปนน่ะสังเกตเบิดทุกบ่อเลยก็สมให้มันคุ้มค่ากับการไปครั้งแรกเนาะเน่แล้วแกยูเซ่นนี่นะมันมีอ่าของกินอะไรตั้งๆนี่นะมันมีแต่เพื่อนขนาดจะอาไปนึ่งไปฮให้มันสุกเวฟให้ไปเวฟให้ให้มันสุกน่ะนี่แหละ โอเคเมืดแล้วเดอ้อแม่นแล้วอันที่สิบเอ็ดจ้ะพื้นี่นะมีขวดอนามัยให้ตะโรดเลยออันที่สิบสองแม่นอาหารนี่นะส่วนอาหารนี้มันจะมีหลายหูแบบแล้วกะกินแลวกระเซบอันที่สิบสาแม่นอันอ่ามีห้องน้ำอ่าคนพิเศษเอ้แล้วก็มีห้องน้ำ,นนนำยิงซ้าอโอเคเบิดแล้วปา ทุกคนอันนี้คือแม่ปะให้น้องป่านเว้าวเองเลยได้ก็บบุคิดว่าน้องป่านจีสังเกตขนาดนี้ทุกคนบุคิดบ่เถีงว่าน้องป่านทีสังเกตขนาดนี้แต่น้องลี่เองจืดใตอนที่เฮากําลังขี่รถข้ามขัวจาก เลาวไปถไ่ยเราปั๊บไปฮอดถ่ายทุกคนน้องซิ่งเลขกที่น้องปานเว้าวก็คือป้าถนนทางเพื่อนดีแท้เห็นบ่แม่าานีลาวันนี้ทางเพื่อนคือดีแท้วะสาทเนาะทุกคนเนาะแล้วน้องเขาตื่นเต้นขนาดเลยทุกคน แต่ละย่างที่น้องวาลมาฮัลเลเมนน้องสังเกตเองทุกคนสังเกตเองเห็นถึงความสะอาดเห็นถึงการใส่ใจเรื่องโกะเรื่องกล้องวงจรวงโจรเนานะ <c oughs> และก็อันเดออีกและก็อาหารเพ่พแน่นแลวก็ <c oughs> พนักง,งานใจดีแน่น <c oughs> อันนี้คือน้องอ่วาวอลเองฮูซึกเองเดี๋ย,ท,ยทุกคนเดินในวัยจักปีเกาขวบเกาขวบทุกคน นี่คือความคิดเห็นของเด็กสนบทลาวเด้อทุกคนเด้อได้มีโอกาสได้ไปไทยไปฮับทุเรียนแล้วก็ได้ไปเห็นแถวรถตัดนี่ได้ขนาดว่าไปหนองคายได้หนี่บนได้ไปกรุงเทพไปกรุงเทพนี่บ่กว่าเลยน้องปานจิตะลึงในความอลังการของเพิ่นเนาะ <c oughs> และอันอีกโตมาน้องรียเองก็ลืมลเลยในนิสบอลอีกอย่างเออน้องลี่เองซีอัน เสียนเล่าเหตุการณ์ประทับใจให้ฟังทุกคนซึ่งนุงลี่ฮาหนาไปขี่ตุกๆเนาะเขาขี่ตุกๆจากเซเว่นยู่หน้าด้านไปหา,อ,าอ่าโลตัสเขาไปแล้วก็ยักนอนไปทุกคนดึกละโลตัสทุกคนและเฮาหันถามพี่ตุกๆกขา้างหน้านถ้าหากอ่าพี่ตุกๆฮหู กะหู้กะครอบใจถ้าว่าบูหูกะบบเป็นอย่างสิน่ะพีพีเอฟซีก็คือเราถามเพื่อนว่าพี่รู้จักสบายขนส่งสบายดีบบเพราะว่ายักเป็นรับของอยู่ฮันและทุกคนฮูบอกสิ่งที่พี่เพื่อนเฮดก็คือเพื่อนพยายามถามนะ้องเพื่อนท่านบบหูแต่ว่าเพื่อนท่านพยายามถามคนรอบตัวเพื่อนเนาะเพื่อนพยายามซวยเห่าานะทุกคนเพื่อนยักให้เห่าไปฮันเนาะถึง ถึงแม้ไปแล้วเพิ่นกะบ,บรได้ค่าโดยสาทเพิ่มมาแล้ทุกคนแต่เพิ่นกะพยายามช่วยพยายามแบบบอกเลยว่าถ้าไปไทยเพียงแต่เห่าถามเพิ่นทุกคนพร้อมช่วยเหลือเห่าตลอดเลยสินะพี่เบฟซีท้ายคลิปนี้ก่อนที่จะจบคลิปน้องลี่เองสิถามสลีีสิถามอีลาหนึ่งสิ่งกับการไปไทยครั้งแรกนี่นะอันเดอร์ที่อีลาประทับใจที่สุดเอาแต่สิ่งเดียวประทับใจเข้าใจอยู่ว่าประทับใจแมนเ้ย เออหู้ประทับใจเน่อ่าแบบว่าผูนั้นฮะนะใส่ใจในการหักลูกค้าพูดเด้อว่าหู้เลยเอออีลาประทับใจผู้อันเดอร์ที่สุดล่ะอ่าประทับใจเรื่องสินค้าเออแม่ประทับใจเรื่องสินค้าเด้อืมออือบรรยากาประทับใจเรื่องอ่าแม่ค้า ที่อันมีอันนั้นไฮเบิ้งมีเดอเอามีเจียอดทีเฮาแล้วเพิ่นกับจีเบาซื้อแต่ว่าถ้าเป็นประเทศเรานี้จะโบมีประทับใจตอนเดินตอนเฮาไปเอ็ดเอเดือนนี้กินเคเอซเออเพื่อนเอาคิวให้เพื่อนเอาคิวให้น้องปั่นอันยุลาวเฮาก็มีคือกัน ถ้าเป็นอยู่ในห้างขนาร้านอาหารเอาแพงเดสินะกา็เจมีนนก็จะมีน้อยเดอืมมีน้อยแต่ว่าถ้าอยู่ล่องสานในโบมีเพราะว่าเป็นสุนบขเดเนาะและอันที่น้องป่านเข้าใจว่าอยู่ไทยหันเครื่องทึกว่าสันเพราะว่าอันละร้อยสองร้อยยู่ลาวแล้วอันเป็นแสนว่าสันแต่น้องไม่รู้ไงทุกคนว่าอันละร้อยขนาดหกสิบหกสิบเจ็ดสิบพันกีบคนใด แต่กระทิบก็เหลาอีกนิดนึง <c oughs> โอ้ถึกคือกันเลยแต่ว่าบางย่างกระทิบก้เทเพราะว่าส่วนห,หล่เหลาก็เเมนนำเขาเครื่องจากพุ้นดิเนาะกระทิประมาณนี้เลยคอมเมนต์จากน้องป่าน PPFc ความรู้สึกจากการไปไทยครั้งแรกเนาะ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ฮะสองคนขอตัวลาไปก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าท้ายคลิปวีดีโอนี้กับฟ้าพีเอฟสี่ไปติดตามซองน้องป่านซาแนลดเ,เด้อให้มันฮอดอ่าหนึง่งพันคนและน้องป่านสิอันนั้นสิไปกินตำแซ่บใส่กุ้งให้เอฟซีได้เบิง่ง เนะอาเดี๋ยวลิงซองนุ่งป่านุ่งเรียงสิปักไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีเด้อ